สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผมใครก็ไม่รู้นะฮะ ใครวะ เออ ผมคือใครวะ นั่นแหละ ผมจะมาสอนเวลนักฆ่าสบายๆนะครับ เวลยักษ์สบายๆ อย่างแรกก็ buff นะครับ buff แค่สองตัวนะครับ อ่า ไอที่มันเป็นรูปตาไอรูปหัวใจตัดนั่นแหละ เวลได้ทุกเวลนะครับสำหรับนักฆ่า ก็ตามนี้แหละ ถ้าเวลน้อยมันก็จะ อ่า ใจช้านิดหนึ่ง ของผมก็ยังไม่ครบนะครับ เพราะผมเพิ่งกลับมาเล่น ก็เวลสบายๆไปครับ จุดนี้นะครับมันจะเป็นจุดที่นักฆ่าฟาร์มสบายมาก เพราะว่ายักษ์มันเดินช้าแล้วเราก็วาร์ปไปวาร์ปมาได้ อาจจะไม่แรงเท่าคนอื่นเขานะครับ เดี๋ยวไว้ผมมีงบเดี๋ยวผมมารีวิวของอีกทีนะ ตอนนี้ของผมน่าอายมาก สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะได้ฟาร์มยักษ์กันสบายๆนะครับ บาย